หนิงปณิตาเคลียร์ข่าวเมาส์นางร้ายเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม หลังจากมีข่าวเมาส์กันไปทั่วว่านางร้ายเมื่อ สิบ ปีก่อน ได้เลิกสามีเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน งานนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่หนิงปณิตา จนเจ้าตัวต้องออกมาเคลียร์ โดยเปิดเผยว่าตัวเองยังอยู่ที่บ้านความสัมพันธ์กับสามีก็เรื่อยๆ และได้งานเยอะขึ้น โฟกัสกับงานกับลูกไม่ได้รู้สึกว่าต้องนั่งหึงหวง ตามจิกไม่มีเลย จะปล่อยแต่ต้องมีลิมิต ให้เกียรติซึ่งกันและกันในสถานะยังเป็นครอบครัว และเมื่อพูดถึงข่าวลือว่าสามีมีผู้หญิงอีกคนทางด้านหนิงได้บอกว่าจริงๆก็เรื่อยๆอยู่แล้ว ตามข่าวจริงไม่จริงเราไม่สามารถรู้ได้ มันเป็นการเมาส์ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้โฟกัสตรงนั้น เวลาพักผ่อนน้อย ถ้ายิ่งไปโฟกัสตรงนั้นชีวิตจะไม่มีความสุข ฝากทุกคนช่วยดูหน่อย มีอะไรทักมาหาหนิง ถ้าอยู่ในเส้นของความพอดีก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สุดท้ายถ้าจะมีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะไม่ใช่คนเดียวที่เจอแบบนี้ จะอาชีพไหนก็เจอหมด แต่สำคัญคือสิ่งที่เราโฟกัส ถ้าทำอะไรไม่ได้ปล่อยวางไปเลยจะดีกว่า ซึ่งไม่ได้มีการไปถามสามีเรื่องนี้ ถ้าหากมีการพูดคุยกันจริงๆ ใครจะยอมรับ มีประสบการณ์เรื่องนี้มาประมาณหนึ่งแล้ว และมีวิธีที่จะจัดการกับสิ่งนี้อย่างไร ก็อยู่ให้เป็นทำตัวให้ตัวเองมีความสุขก็พอแล้ว ถ้าอยู่ไม่เป็นเราจะเป็นประสาทเอง ไม่ตามค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนทักมาบอกเราเอง ขำๆ เรื่องที่หลายคนยกตำแหน่งให้เหมือนพี่ธัญญา ซึ่งโดยทางหนิงได้บอกว่าเจอกันทุกวันปรึกษาเรื่องนี้กันทุกวันเรามีประธานชมรมเดินตามประธาน เอาเป็นว่าหนิงปณิตาก็ออกมายืนยันกับตัวเองแล้วว่ายังคงสถานะครอบครัวยังให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเอง